สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีกันยามบ่ายแล้วกันครับผม อยู่กับผมเอกน้ำซิ่งครับ อ่ะ อาจูจานชูก็แต่งดินแต่งอะไรเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็ รอรถปูนครับ รถปูนก็ น่าจะประมาณสาม บ่ายสองสามโมงสี่โมงเลยมั้ง จะมาครับ แต่เราอาจจะไม่ได้อยู่ถึงนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับครับ เนื่องจากตอนเย็นก็พาลูกสาว หรือว่าลูกไปซื้อชุดนักเรียนครับ อีกสักพักเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครับ เรามาดู รถปูนจะถอยถึงไหมเนี่ย ขนาดแมคโครเดินมาเมื่อเช้านี้ยังนุ่มนับนุ่มนับนุ่มนับ ยังง่วงแต่ก่อนนี้ พี่ตินบอกว่าถอยถึงได้แค่นี้แหละนี่ จมครับ จานชูจอดรอแล้ว ตอนนี้เขาก็ รอแต่รถปูนครับ เรียงหินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จานชูรอหินครับ ดูว่าตรงนี้เป็นรอยแตกเต็มเลยดูนี่ อือ รถปูนจะถอยถึงไหนเนาะ โอ้ขนาดเดินนุ่มนับนุ่มนับเลย ช่างเขาบอกว่าเขาโทรเร่งให้แล้วครับเขาบอกอีกประมาณเป็นชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งว่างั้น เดินมาจานชู เสร็จแล้วจานชูทำเสร็จหมดเรียบร้อยครับ รอแต่รถปูนมาอย่างเดียวพี่น้อง นี่ตายสิ โอ้บรรยากาศขนาดบ่ายนี้ยังเย็นอยู่เลยครับผม แต่เย็นน้อยกว่าเมื่อเช้านี้หน่อย สปอร์ตเดินมากันเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฮะ โอ้เขาเลี้ยงหินครับเลี้ยงหินก็เทครับ น่าจะประมาณสองสามวันครับอยู่นี่ครับ จานชู กลับไปเด้อพี่ชู กลับแล้วเด้อ บอก
พี่ไม่กลัวแล้วพี่เอารถใหญ่มานอนนะไอ้มาเลยมารถมามาเลยคลาย
อย่างครับรถปูนมาตอนไหนจ๊ะ รถปูนมาตอนไหน
ประมาณสี่ห้าโมง จะรีบกลับไปไหน
ซื้อชุดนักเรียนให้ลูก
บ้านอยู่ตรงนี้เอง
ซื้อนักเรียนให้ลูกเถอะ
อ๋อ ไปซื้อไป ซื้อมาฝากด้วย
เอาแบบชุดไหน
จะไหน
กลับประมาณบ่ายสามแล้ว
บ่ายสามแล้วอะไรนี่คุณบ่ายสอง เออบ่ายสามแล้ว บ่ายสามไปแล้ว
นี่รอรถปูนใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าปูนมันเทได้เหมือน ที่อื่นมันง่ายว่าถึงจบก็เทไหลทีเดียวจบ
อืม
ทำแบบเดียวจบอันนี้รถปูนไม่รู้จะวิ่งมาถึงตรงไหน
แล้วแต่สตา
ลุ้นตอนนี้
แล้วแต่ชะตากรรม
ลุ้น ลุ้นแต่รถปูนเลยเนี่ยตอนนี้ เดินไม่ใช่ว่าไม่มีฝุ่นนะฝุ่นนะหุยตลุบมือรถลำคืน
ตาบอกว่าลุ้นลุ้นอย่างเดียวนะ ถ้ามันมาถึงตรงนี้ก็ยังพอคืนเนาะเดินไกลๆได้เนาะ
เออ เออ
ถ้าถอยถึงนี่ก็โอเค
ถึง
ยี่หนูวัน
เนี่ยถึงตรงนี้ยังดีเลยนี่
นู่วันแรกหนู <laughs> วันแรกปากทางหน่อย
ตอนแรกนู่น
<laughs> เดินอ่ะ
หน้าหน้ารถขาวเลย
โอ้
ป๊อดเดิน
เดินจนขาลีบหมดอ่ะ เดินพาไปไหน
นู่น ลูกพี่
ดีดนั่นน่ะ
ลูกพี่สลบแล้ว
เดินเดินด้วยดีดด้วย
เงี้ย ดีดอะไรดีด
ไม่รู้ดีดอะไรเอ็มร้อยบ่ เอาแต่เอ็มร้อยแล้วให้กิน รูปสี่ห้าขวดในวันหนึ่งให้ดูแล้ว มันยังไม่โอ้ยดีดโอ้ ปันปันเยอะ
เฟอร์เจอร์พิมพ์เจียนอ่ะ
ฮะ
เฟอร์เจอร์พิมพ์เจียนอะไรเลย
ว่า
อาจารย์ชูบอกพี่เนตรภาไม่รู้ว่าดีดอะไรครับเดินทั้งวันเลยครับ
แล้วเดินไปไหนนู่น ใช่ไหม
เดินไปโน่นเลย
ไปที่รถ เอาเขาชอบเดินเนาะ เขาใส่เดินเนาะ อาจารย์ชูบอกว่าอยู่กับพี่เนตรภานี่กินเอ็มร้อยวันละสี่ห้าขวดนะ
เอาให้เอาให้เนาะ เหมือนเหมือนเบียร์มาตอนเย็นนะ เบียร์ พี่ผมทำงานอยู่เอาไหมนี่เอาไหมนี่ <laughs> แต่โว้ ยัดเยียดให้อย่างเดียว
อาจารย์ชูบอกว่าอยู่กับ
เอาบรีมาดูหน่อย
อยู่กับเนตรภานี่อ่า คึกขนองแน่นอนครับ
พรุ่งนี้มาไหม
มานั่นดามอไซค์มามั้ง
เอามาใส่ด้วย ซื้อบุหรี่มาด้วยเดี๋ยวโอนตังค์ให้
ดูก่อนมันไกลไหมวะเนี่ยถ้าขี่มอไซค์
ไกลเยอะ
ขอรถเข้ามาสองวันนี้
เหลือตัวเดียว
สองวันไม่เสร็จหรอก สองวันไม่เสร็จ
สาม
อืม
ยินกันทำไปเรื่อยๆซีรีส์
ใช่ไหม คนอยู่ทางไกลดิ อันนี้เหลือแต่เทปูนอย่างเดียวใช่ไหม
เอาดินขึ้นมาอีกแล้ว
เออดินนี่ดิ ดึงสโลปอีก
แต่ฝั่งโน้นแค่เอาไปคืนโปะโปะโปะไว้เดี๋ยวเขามาขุดอีก
บ่
มันก็ต้องขุดอีกรอบหนึ่งทหารมันขุดอีกรอบ
อืม โกดินนี่ก็วันหนึ่งแล้วมั้งนี่
ถึง
ถึงไหม
สองนาที
ทำมาดูที่สองนาที สพอสตาร์ทเครื่องกว่าจะเร่งคันเร่งได้ก็หมดแล้ว
ทำได้ ไม่
อาจารย์ชูบอกว่าทำไปเรื่อยๆครับ อาจารย์ชูบอกว่าผมไม่ง่วงนอนหรอกเพราะผมอยู่กับเนตรนภาเนตรนภาเอาเอ็มร้อยมาให้กินวันละสี่ห้าขวดนะ ดีดหมดมือ <laughs> ดีดจนตาค้าง <laughs> ดีดจนร้อน
โล
<laughs>
โล
ปูนมาสี่ห้าโมงเลยเหรอ ไม่ตายใช่ ลูกพี่รับแล้ววะลมเย็นจัดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มีนอนหลับตรงนั้นเลยตอนแกมาวันนั้น
บ่
ลุกเลย เออ กินข้าว ฟัง
โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ